สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลย คือจะบอกว่า อิ่ม Tips ของเราเนี่ยก็แบบว่า dedicate ให้กับคนที่แบบรักสุขภาพนะ แล้วก็วันนี้เรามีเมนูสำหรับคนรักสุขภาพเลยก็แน่นอนก็คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆก็จะรู้นักกล้ามอะไรแบบนี้เขาก็จะกินไข่ขาวเพราะมัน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 ไม่มีคอเลสเตอรอลนะ แล้วก็แยกไข่แดงออกไม่กินนะ ซึ่งใครออกกำลังกายปุ๊บก็จะเอาไข่แดงมาให้กูกิน เพราะว่ากูเป็นคนรักการกินมากกว่ารักสุขภาพนะ วันนี้เมนูของเราเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเมนูรักสุขภาพแต่ว่าอร่อยทุกเมนูสามารถทำแดกได้ง่าย ๆ และอร่อยด้วยสามเมนูวันนี้เมนูแรกโจ๊กทูน่าไข่ขาว แค่พูดชื่อเนี่ยก็อยากรู้แล้วว่าหน้าตาจะเหี้ยขนาดไหนนะเมนูที่สองออมเล็ตไข่ขาวในภาพเนี่ยโอ้โหน่ากินเหี้ยๆเลยเดี๋ยวลองดูเมนูสุดท้ายสำหรับแบบว่าคนแบบมันจะอยู่ท้องหรืออยู่ท้องนะนี่ราดหน้าไข่ขาวอีดอกไม่อยู่ท้องก็แดกเข้าไปขั้นตอนแรกก็คือการแยกไข่แดงจากไข่ขาวต่อมาลงไป หนึ่งลูกสองลูกสามลูก เสร็จแล้ว วิธีการแยกง่ายมาก จ้าอ๋อไม่ไม่ได้ทำฝอยทองจ้านี่คุยกับใครเนี่ย วิธีการทำโจ๊กไข่ขาวนี่ง่ายมากเลยน้ำหนึ่งส่วนไข่ขาวสองส่วน คนมันให้มันเป็นโจ๊ก ดูน่ากินขึ้นมาแล้วว่าจ้าไม่ทันใจจีจี้เลยจีจี้ขอเร่งไฟนิดนึงนะครับว้าวเริ่มหน้าตาเหมือน เมือกเมือกอะไรเข้าไปทุกทีแล้ว ถ้าหนืดกว่านี้อีกนิดนึงใช่เลย น้ำสาวข้าว คิดอะไรอยู่อะระหว่างนี้เราก็จะทำออมเล็ตไปด้วย ตีไข่ขาวให้ฟูเลย ฮะน้ำยาล้างจานหมดเหรอไม่ใช่นี่ไข่ขาวจ้า โจ๊กได้ที่แล้วล่ะคนเหมือนโจ๊กเลยพี่วินยูกลับมาจากออกกำลังกายนะพี่วินยูจะต้องมีความสุขกับโจ๊กที่จีจี้ทำให้พี่วินยูกินแน่เลยอ่ะเติมเนื้อสัตว์ให้กับพี่วินยูหน่อยขิงต้นหอมซอยแล้วก็รับประทานคู่กับซีอิ๊วขาว ไข่เจียวสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพลิ้นเป็นอะไรครับ แล้วมันสักนิดนึงกันติดกระทะ เหมือนแมลงเลย เราก็ใส่ตัวไข่ขาวลงไปเลยว้าวเสียงดูตื่นเต้นมะ
เหมือนขนมถังแตก
มันถังแตกเหรอ อีขนมถังแตกกูไม่แตกหรอกแต่ตัวกูเนี่ยถังแตกแล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไป ได้กลิ่นไหม้ขึ้นมาละ เราก็ ว้าว นี่คือเสร็จแล้ว และเมนูสุดท้ายเป็นเมนูที่แบบ very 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 easy
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีพี่เบน
กูจะตี
เออตีก็ได้ ไม่ว่าไม่ว่า
จะเอาตัวไข่ขาวเนี่ยมาทำแทนเส้นเลยขออนุญาตใส่น้ำมันนิดนึง ใครบอกว่าครอบครัวต้องเครียดไม่มีอะไรต้องเครียดเลย เราทำแบบอย่างนั้นไม่เป็นอะ ลอง เอาไข่ไหมแล้วอีสัตว์แล้วก็เอาออกมาพัก ครึ่งเลยเอาเราเหมือนแบบหั่นโรตีอ่ะเราก็จะจัดวางลงบนจานเลยนะเราก็ราดน้ำราดหน้าลงไปเลยสิวันนี้วันนี้จุ่มทำราดหน้าไข่ขาวให้พี่นพดลทานนะคะออกกำลังกายมาเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยเลยจุ่มไม่เหนื่อยเป็นตุเป็นตะนะอีดอก เรียบร้อยแล้วทั้งสามเมนูเลย
ง่ายไหม
ง่ายที่สุดในโลกนี้แบบว่า มีง่ายกว่านี้อีกเหรอคือ egg albumin ผงแอลบูมินจากไข่ชนิดเม็ดอาหารเสริม egg albumin ไม่ต้องเสียเวลาแยกไข่โปรตีนสูงคนแก่กินได้ และที่กูทำไปทั้งหมด ก็ดีแต่นี่ก็ดีเหมือนกันและก็สะดวกมากกว่าด้วยรับประทานวันละสองเม็ดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะก็ใครที่ต้องการโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ย ก็กินได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปรบกวนเมียใครที่ไม่มีเมียก็แดกอันนี้ทดแทนได้ก็ดูเป็นคนแบบว่าสะดวกวันละสองเม็ดเท่านั้นเอง มันก็จืดๆอ่ะ บอกว่าเวลาเรากินไข่ขาวจริงๆในไข่ขาวเนี่ยเวลาเราเทออกมาเนี่ยส่วนผสมหลักๆของมันที่เห็นเนี่ยก็คือน้ำใช่ไหมไอแคปซูลเนี้ยสกัดออกมาที่เป็นแบบเป็นโปรตีนแท้ๆของไข่ขาวแล้วแล้วก็สะดวกแล้วก็รับประทานง่ายก่อนออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะก็ง่ายสะดวกดีลองไปหามากินดู อืม รู้สึกหัวนมแข็งขึ้นเป็นไตเลยอะต้องการออกกำลังกายเดี๋ยวนี้อีดอกจบแยก